คือทุกคน ปวดเล่าให้ฟังแล้วกันคืองี้นะตอนที่เกนชินเขาเปิดใหม่ๆอ่ะ คือตอนนี้ก็ยังเปิดใหม่ๆอยู่แหละตอนที่วันแรกที่เขาเล่นกันอ่ะ ก็ปโปกำลังนั่งรีโลอยู่ใช่ไหม แล้วก็มีคนพูดขึ้นมาว่า ปโปจำไม่ได้ว่าใครอ่ะแต่คุ้นๆว่าจะเป็นแมวสีน้ำเงินแล้วมั้ง เขาพูดขึ้นมาว่า เออเนี่ยโปโปะก็คล้ายไพมอนอยู่เหมือนกันนะโปโปะก็บอกว่า ไม่คล้ายไม่คล้ายโปโปะไม่เหมือนไพมอนเขาตัวเล็กน่ารัก แล้ว ผมก็ไม่เหมือนทรงผมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนนะ แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าโปโปะเหมือนไพมอนก็ไม่รู้ทีนี้ โปโปะก็บอกว่าไม่เหมือนไม่เหมือนแต่ก็มีคนอื่นมาบอกว่าเออเหมือนอยู่เหมือนอยู่มันไม่ได้เหมือนที่หน้าตาแต่มันเหมือนที่ feeling โปโปะก็บอกว่าโปโปะไม่ใช่ไพมอน ทุกคนก็เรียกว่าโปโปะว่าอาหารฉุกเฉินโปโปะโปโปะไม่ใช่ไพมอนนะ ใช่ไหมเสร็จแล้ว โปโปะก็กำลังนั่งรีโลอยู่ไงก็นั่งเล่นเกนชินอยู่แบบไม่ได้สนใจใครใช่ไหมทีนี้อยู่ก็เหมือนได้ยินเสียงคนเรียก โปโปะ โปโปะก็ได้ยินเสียงคนเรียกแบบเขาพูดว่าไพมอนไพมอนแล้วคนนี้โปโปะก็ดันไปตอบว่าคะ เท่านั้นแหละทุกคน มันจบแล้วตั้งแต่ที่เราตอบว่าคะไปเขาก็บอกอ้าวแสดงว่ายอมรับแล้วสินะว่าเป็นไพมอน เราก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่หนูฟังผิดหนูเล่นเกมอยู่ก็เลยฟังผิดน่ะ
ehe te nandayo。